สองหนุ่มตระกูลหวังทำปารีสลุกเป็นไฟค่ะ ก็เรียกได้ว่าออร่าความหล่อของหวังเฮ่อตี้และ jacksonwang ปกคลุมทั่วทั้งปารีสแล้วนะคะ กับการเดินทางไปร่วมงาน Paris Men Fashion Week Fall Winter 2024 ในแฟชั่นโชว์ของ Louis Vuitton Men's Fall Winter 2024 แล้วความทักทายกันของคู่นี้คือน่ารักมากค่ะ น่ารักทั้งคนพี่และคนน้องเลยนะ ขอเรียกว่าเป็นสองพี่น้องตระกูลหวังแล้วกันนะ ซึ่งทั้งคู่ในลุคของเครื่องแต่งกายหลุยส์วิตตอง คือปังมาก เท่คูลหล่อตาแตก แล้วคือสองหวังผมทองทั้งคู่ค่ะ อยากบอกทุกคนจริงๆนะ วันนี้ไม่ใช่หนุ่มยุโรปนะคะ แต่คือหนุ่มเอเชียค่ะ ต้องบอกว่าทุกอิริยาบถของคู่นี้คือดีงามไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปให้สัมภาษณ์ หรืออะไรก็ตามค่ะ ง่ายๆ คือแค่อยู่ในงานก็ปังแล้วว่า และนอกจากสองหวังนะคะ ยังมีน้องแบมแบมของเราไปร่วมงานอีกด้วย ก็คือตัวแทนประเทศไทยไปเลยนะ สุดปังไม่ไหวเช่นกันค่ะ ให้รู้กันไปเลยนะคะ ว่าหนุ่มไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวบันเทิงโดนๆ รวมไปถึงซีรีส์สนุกๆค่ะ